เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยในการบริการนวดอ่ะโอเคแล้วเราก็ไปต่อ นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปต่ออีกนะคะ ดีๆนวดเพื่อสุขภาพ ไปน้องเค้ก <laughs> โล่งเลย นี่ติดเพลงนะเนี่ย เดี๋ยวตัดออกก่อน โอ้เหม็น พลาสติกสีพลาสติก มันมีแต่พลาสติกข้างนั้นเลยเนี่ยข้างในอ่ะ
เมื่อกี้เขาเป็นเพราะสาย
ฮะ
เรียกเป็นเพราะสาย
มันเป็นที่ตูดอันนี้ดูอยู่รู้อยู่ว่ามันเป็นที่ตูดเพราะว่า ไปให้ช่างเขาดูให้แล้วทีหนึ่ง แล้วมันก็กลับมาเป็นใหม่อีก
เขาซ่อมให้
เขาก็ดูให้แหละเขาดูให้ซ่อมให้แหละแต่มัน ก็กลับมาชัดบางทีมันก็ไม่เข้าพอขยับนิดหน่อยมันก็ไม่เข้า อันนี้อะไรอ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวอะไรวะ
ก็แบบ
ไม้เซลฟี่ป่ะ ไม่น่าจะใช่
ตั้งกล้องค่ะ
ขาตั้งกล้องเหรอ อะไรมันเบาเบา ไม่มีของจริงในนั้นน่ะ ใช่ไหม มันเอากล่องเปล่ามาแขวนนั่นน่ะ
ของจริงค่ะ
ใช่ไหม
ของจริง
แล้วทำไมมันอ๋อนั่นเนาะ ใครแกะดูของเขาวะน่ะ อย่างนี้ก็ดีนะเนี่ยเวลาเรา นอนดูเราขี้เกียจถือเอาวางปักไว้เฉย นี่เอาหรอกไป โอ้ยนวดเสร็จแล้วเกือบหลับ เออเนี่ยเสื้อสวยนะ แบบเนี้ยสวย นิ่มดีด้วยเนี่ย ลดเหลือร้อยเท่าไหร่วะ160ไปหาแม่ปะไปหาแม่ไหมหรือเราจะเข้าห้อง หาแม่ก่อนค่อยเข้าห้องเนาะ โอ้ คนเออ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  ฮะ ข้างนอกร้อนนะเนี่ยร้อนนะเนี่ย ใส่รองเท้าแล้วลื่น ออกมานอกห่างก็ ทุกคน <laughs> ลื่นโอเค ฮอดบือเลยพี่น้อง